สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวลาวัลย์ รัตอัน นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ ก่อนที่จะพบกับข่าวประชาสัมพันธ์ในวันนี้ ดิฉันขอนำเสนอ สถานที่ท่องเที่ยวในเขตตลิ่งชัน คือตลาดน้ำคลองลัดมะยม ตั้งอยู่ที่ถนนบางละมาด แขวงบางละมาด เขตตลิ่งชัน กรุงเทพมหานคร เปิดให้บริการนักท่องเที่ยว วันเสาร์และวันอาทิตย์ เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาค่ะ ต่อไปพบกับข่าวประชาสัมพันธ์ค่ะ นางสาวมนรัตน์ พลแก้ว ผู้อำนวยการสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกรุงเทพมหานครพื้นที่ 7 เป็นประธานมอบเกียรติบัตรรางวัล สถานศึกษาปลอดภัยดีเด่นประจำปี 2563 ให้แก่โรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานครจำนวน 3 แห่ง โดยมีคณะครู อาจารย์ นักเรียน เข้าร่วมรับมอบรางวัลดังนี้ 1. โรงเรียนวัดนาคปก เขตภาษีเจริญ กรุงเทพมหานคร ได้รับรางวัลดีเด่นเป็นปีที่ 3 ติดต่อกัน 2. โรงเรียนวัดประดู่บางจากพ่วงอุทิศ เขตภาษีเจริญ กรุงเทพมหานคร ได้รับรางวัลดีเด่นเป็นปีที่ 3 ติดต่อกัน 3. โรงเรียนบางจากโกมลประเสริฐอุทิศ เขตภาษีเจริญ กรุงเทพมหานคร ได้รับรางวัลดีเด่นเป็นปีที่ 3 ติดต่อกัน ดิฉันขอจบรายงานข่าวประชาสัมพันธ์แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ